ริคาโด เปเรล่าแบ็คขวาจากเลสเตอร์ยืนยันยังคงมีความสุขในถิ่น King Power Stadium แม้ได้รับความสนใจจากค่ายใหญ่ร่วมลีกอย่างแมนซิตี้หรือมหาอำนาจต่างแดนทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงหรือบาร์เซโลนา ผลงานของเปเรล่าดีวันดีคืนนับตั้งแต่ย้ายมาจากเอซีโปโตมาเมื่อ2ซัมเมอร์ก่อน ฟอร์มฤดูกาลล่าสุด 33 นัดทุกรายการทำไป 4 ประตูกับ 3 แอสซิสต์นั่นทำให้ซิตี้ หวังคว้าตัวดาวเตะโปรตุเกสไปร่วมทัพเพื่อทดแทนตัวปัญหาคลายวอลเกอร์ที่สร้างดราม่านอกสนามช่วงโควิด -19 รวมถึงอายุย่างเข้า 30 ปีแล้ว อย่างไรก็ตามเปเรร่าไม่หวั่นไหวกับกระแสเชื่อมโยง ผมโอเคที่เลสเตอร์สนุกเมื่อได้ลงเตะสม่ำเสมอขณะที่พวกพ้องก็เล่นบอลเร้าใจเราคือสโมสรที่กำลังเติบโตมีส่วนผสมของตัวเก๋ากับคนหนุ่มขุมกำลังหลากหลายสารพัดประโยชน์ ส่วนตัวผมคงเปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยานอยากทำผลงานให้ดีที่สุดในอาชีพ ต้องการเล่นให้สโมสรที่ดีที่สุดแข่งขันในรายการที่ดีที่สุด ซึ่งฤดูกาลนี้เรามีโอกาสไปยังจุดนั้นตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกในอนาคตนั่นไม่ใช่ความก้าวหน้าในอาชีพอีกหรือ ถามว่านี่คือจุดสูงสุดของผมหรือยังผมก็ยังคิดว่าไม่ใช่เพราะยังเหลือภูเขาอีกหลายลูกให้ปีนผมยังตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างสูงทว่าล่วงหล่นลงมาเพราะอาการบาดเจ็บก็ทำให้เกิดเรื่องพันนี้ได้แต่ส่วนตัวเชื่อว่าผลงานดีที่สุดของตัวเองกำลังจะมาถึงดังนั้นขอก้มหน้าก้มตาซ้อมหนักเพื่อพัฒนาตัวเองอนาคตสดใสก็จะรออยู่ เลสเตอร์ซิตี้เรียกนักเตะให้กลับมาที่เบลเวอร์ไรท์ในวันนี้เพื่อตรวจเชื้อโควิด -19 เป็นครั้งแรก ก่อนเข้าสู่การฟื้นฟูสภาพความฟิตตามคำแนะนำของพรีเมียร์ลีก จากตารางการฝึกซ้อมที่พัฒนาโดยทีมโค้ชทีมแพทย์ทีมนักวิทยาศาสตร์การกีฬาสโมสรจะค่อยๆปรับแนวทางการฝึกซ้อมจากรูปแบบการซ้อมเดี่ยวมาเป็นซ้อมกลุ่มเล็กๆเพื่อนำไปสู่การเร่งความฟิตให้เต็มร้อยตามแผนที่สโมสรได้วางเอาไว้ หลังจากที่สมัชชาสโมสรพรีเมียร์ลีกต่างลงคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ให้เริ่มมีการฝึกซ้อมกลุ่มเล็กๆตั้งแต่วันอังคารที่ 19 พฤษภาคมเป็นต้นไปเพื่อแนวทางการกลับมาสู่การลงสนามอีกครั้ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์คือตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นของอเลสซานเพลอาร์กองหน้าจากมึนเซ่นกัดบักในตลาดซัมเมอร์นี้เพราะติดตามฟอร์มมานานอีกทั้งยังประทับใจจากผลงานเมื่อสุดสัปดาห์ก็ยิ่งตอกย้ำว่าใช่ รายงานจากสปอร์ตบิลบอกว่าเพลอาร์คือเป้าหมายที่หลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจโดยนอกจากท็อตแนมแล้วก็มีแมนยูไนเต็ดอาร์เซนอลและเลสเตอร์ซิตี้ แต่ทั้งนี้ทีมของโชเซ่มูรินโญ่จริงจังที่สุดตามติดผลงานมาก่อนการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่พอได้เห็นฝีเท้าในเกมล่าสุดซึ่งสิงห์หนุ่มเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ต 3-1 โดยดาวยิงเฟนแมนพังตะข่ายตั้งแต่นาทีแรกแถมภาพรวมบนสนามก็มากประโยชน์ กองหน้าวัย 27 ปีกับผลงาน 9 ประตู 7 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ คาดว่าจะย้ายออกจากทีมแน่นอน เพราะอิ่มตัวในถิ่นโบรุเซียพาร์ค อีกปัจจัยคือราคาขายที่ลดลงมาเกินครึ่งจากเดิม ลงมาเหลือเพียงแค่ 13 ล้านยูโร ซึ่งของดีราคาถูกแบบนี้แดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ไม่ค่อยอยากปล่อยให้หลุดมือมากนัก พรีเมียร์ลีกยืนยันจัดมอบถ้วยแชมป์ให้หงแดงอย่างแน่นอน ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังต้องมีการระงับการแข่งขันเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก่อนพรีเมียร์ลีกจะได้รับอนุญาตจากรัฐบาลอังกฤษให้กลับมาแข่งขันได้ในเดือนมิถุนายน พร้อมยังสามารถลงฝึกซ้อมแบบแบ่งกลุ่มได้ตามสุขอนามัยในการป้องกันโควิด -19 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ล่าสุดริชาร์ดมาสเตอร์ประธานบริหารพรีเมียร์ลีกออกมายืนยันแล้วว่าจะสนับสนุนให้มีการจัดพิธีมอบถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับลิเวอร์พูลหากพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้ ประธานบริหารพรีเมียร์ลีกกล่าวว่าถ้าทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ก็จะมีการมอบแชมป์อยู่แล้ว เพราะบรรดานักเตะและทีมสตาฟของพวกเขาก็คงอยากจะมีโมเมนต์ดีๆหลังจากทุ่มเททำงานหนักมาโดยตลอด เราจะพยายามทำให้เว้นเสียว่ามันทำไม่ได้จริงๆหากมีความกังวลด้านความปลอดภัย สำหรับสถานการณ์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนพักเบรกโควิด -19 ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงที่ 82 คะแนน และต้องการชัยชนะอีกเพียง 2 นัดจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองในรอบ 30 ปีทันที